วันนี้จะพามาดูกะละมังที่เรารดน้ำเยอะๆนะ นี่ แข็ง อันนี้ลงไปแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ นี่เป็นแข็งเป็นก้อนเลย แต่นี่เป็นมูลไส้เดือนนะ เป็นมูลไส้เดือนแล้ว เขากินแล้วแต่ว่าเรามารดน้ำซ้ำๆ รดประมาณ 4-5 วัน เพราะว่า มันแห้งนะ อากาศมันแห้งเราก็เลยรดนี่ เราจะมาดู มันเป็นก้อน แต่ข้างล่างอะ เห็นไหม ข้างล่างก็จะเป็นเนี่ย เป็นมูลไส้เดือนเหมือนเดิม เขาจะเป็นประเภทกินข้างล่างขึ้นมาขี้ข้างบนนะ แต่ว่า ถ้าข้างบนแข็งเงี้ย หรือแห้งเงี้ย เขาจะไม่ค่อยขึ้นมา เราก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้ข้างล่างยังรักษาความชื้นไว้ได้ แล้วถ้า เรา มีเวลามาดูอย่างเงี้ย เนี่ย มาดูเราก็ มา เปิดดูมาควัดดูว่า มันแห้งเฉพาะข้างบนไหม หรือว่าแห้งข้างล่างด้วย เราก็ต้องมาคอยเช็ค ถ้าเราไม่ได้จดวันที่ไว้นะ เราก็จะมาคอยเช็ค แล้วก็ ปาดไป อันนี้คือยังไม่ได้ปาดนะ ลงครั้งแรกด้วย แล้วเราก็ปล่อยเขาเลย ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ซึ่งเราลงตัวเยอะนะ นี่เขาก็จะกิน เลยครึ่งกะละมังแล้ว นี่ น่าจะกินหมดแล้วแหละ แต่ว่าความชื้นยังไม่ได้นะ ยังร่อนไม่ได้ แล้วก็จะ เอาขึ้นมากองไว้อย่างนี้ ก็จะกลับ เราจะกลับนะ กลับเฉยๆกลับ แต่ก็ยังอยู่ในกะละมัง นี่คือเทคนิคของ คนที่ยังไม่มีเครื่องร่อนนะ ยังไม่มีเครื่องร่อน เราร่อนมือเราก็จะทำแบบนี้ มันก็จะทำให้ ตัวที่เป็นมูลไส้เดือนที่อยู่ข้างล่างนะขึ้นมาข้างบน แล้วมันจะทำให้ มันแห้งขึ้น ก็เหมือนผึ่งระดับหนึ่งนี่ แล้วเราก็เอาลงกลับไป ไอตัว ข้างบนที่แห้งๆเมื่อกี้มันก็จะกลับลงไปข้างล่าง แล้วเราก็ ปล่อยอีกสัก วัน ก็คือคืนนี้แล้วก็พรุ่งนี้อีกสักวันแล้วเราก็มาดู พอเรามาดูปุ๊บ มันก็จะเป็น หน้าตาประมาณนี้ นี่ที่เรากลับไว้เมื่อวาน ก็จะ มีแห้งมีเปียก แต่ว่า มันก็จะเป็นมูลไส้เดือนทั้งหมดแล้วนะ มันก็ยังเปียกอยู่ก็ยังไม่สามารถร่อนตะแกรงมือได้อยู่ดี ถ้ามันแห้งมากๆแล้วเขากินเยอะแล้ว แต่มันยังร่อนไม่ได้เราก็จะเอาขึ้นมากองไว้ กองไว้แบบนี้เลย กองไว้เลย กองไว้ในกะละมังแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาโกยออก ความชื้นก็จะหายไปอีกระดับหนึ่ง มันก็จะทำให้เราไปร่อนได้ เนี่ยเดี๋ยวจะพามาดูตัวอย่างนะ ฝั่งนี้ไม่มี นี่กะละมังนี้ นี่เห็นไหมกะละมังนี้เราโกยไว้เมื่อวาน นี่คือโกยไว้แล้ว นี่ เห็นไหม เราโกยไว้มันก็จะแห้งระดับหนึ่ง เอาจริงๆนะต่อให้แห้ง ประมาณเนี้ยก็ยังร่อนไม่ได้นะคะก็ยังต้องเอา ไปผึ่งอีก เพราะว่า เราเอาไปแบบเนี้ย กะละมังเดียวจริงมันดูเหมือนมันแห้งแต่พอไปรวมกันเยอะๆสุดท้ายความชื้นก็กลับมานะมูลไส้เดือนจะเป็น ปุ๋ยที่ดูดความชื้นไวมากเขาดูดความชื้นไวมากเนี่ยเราก็จะโกยขึ้นมา ส่วนตรงนี้ ที่เป็นชั้นล่างก็เป็นมูลไส้เดือนแล้วนะแต่มันแพ็ค ก็คือมันแน่นพอมันแน่นปุ๊บเราก็จะ มากลับกองเขาให้เขากลายเป็นแบบนี้เหมือนกัน มันก็จะเป็นขั้นตอนที่พิถีพิถันหน่อยก็ อารมณ์ประมาณว่า เลี้ยงไส้เดือนแบบปานีตนะเดี๋ยวมาดูกะละมังนี้นะกะละมังนี้น้องกินหมดไปประมาณ5 วันได้แล้วนะคะแต่ว่าเรา ยังไม่ได้ร่อนนะเรายังไม่ได้เก็บยังไม่ได้ร่อน แต่เรา กลับเขา2 ครั้งก็คือ คืนก่อนแล้วก็เมื่อคืน และนี่ก็มาดูนะคะก็จะเป็นอย่างนี้ เขาก็จะกินได้ละเอียดมากขึ้นก็คือให้เวลาเขาทำงานมากขึ้น เรากลับแต่เราไม่ได้เก็บตัวเขาออกนะเราก็ยังปล่อยเขาไว้เหมือนเดิมต่อให้เรามากวนเขาเขาก็จะไม่หนีนะ นี่นะ เห็นไหมมันก็จะมีความชื้นขึ้นมา ให้ดูฝั่งนี้เห็นไหม นี่เขากินหมดแล้ว กินหมดแล้วจริงๆอันนี้คือ 100% เลยนะทั้งกะละมังหมดแล้วจริงๆแต่เราก็ยัง ไม่ได้เก็บเขาคือกะละมังนี้ถ้าจะเก็บเราก็จะเอาไปร่อน เนี่ยคืนนี้ร่อนได้แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปร่อน4 มิลนะ เอาไปร่อน4 มิลเพื่อแยกตัวเขาออกก่อน เพื่อแยกตัวเขาออกแล้วเราก็จะ ผึ่งตัวนี้ไว้ เพื่อที่จะร่อน1 มิลพรุ่งนี้อีกรอบหนึ่งก็คือ ร่อน2 รอบร่อนเอาตัวออกก่อนเพื่อที่จะเอาตัวไปลงที่ใหม่ ไม่อย่างนั้นถ้าเราเอาเขาไปผึ่งทั้งตัวแบบนี้เลยมันจะทำให้เขาอะ หนีหรือเขาอาจจะแห้งตายเพราะเขาขึ้นมา ข้างบนนะ เราก็จะ เอาไว้ก่อนเราก็จะ ผึ่งเขาไว้แบบนี้ เนี่ยคือการ เทคนิคของการเลี้ยงแบบมือใหม่นะคะก็คือเราเลี้ยงแบบ ใช้มือร่อน ยังไม่ได้มีอุปกรณ์เครื่องมือที่จะมาช่วยทุ่นแรงเราเพราะฉะนั้นเราก็จะคิดหาวิธีพลิกแพลงเอาเองว่าเราจะแก้ไขปัญหายังไงให้เราลดขั้นตอนการทำงานได้มากขึ้นถึงแม้ว่าเราจะต้องร่อนถึง2 ครั้งแต่เราก็จะได้มูลที่ละเอียดและดี ให้ลูกค้านะเดี๋ยวเราพามาดูอันที่เราร่อนรอบที่2เสร็จแล้ว นี่คือมูลไส้เดือนที่เราร่อนรอบที่2เสร็จแล้ว นี่นะ นี่นะ ร่อนเสร็จแล้วแต่ก็ยังแพ็คถุงขายไม่ได้นะคะ ก็ยังมีตัวอ่อนหรือไข่ติดอยู่ เราจะผึ่งไว้ ถ้ายังไม่มีออเดอร์เข้ามา เราจะผึ่งไว้อย่างน้อย 2-3 คืน แล้วเราก็จะเอาขี้วัวมาวางเพื่อล่อตัวอ่อน เดี๋ยวตัวอ่อนเขาก็จะออก บางคนเขาผึ่งไว้แล้วก็ล่อตัวอ่อนถึง 10 วันก็มีนะคะ แต่ว่าถ้าเราผึ่งเปิดกะละมังไว้อย่างเงี้ย <coughs> มูลไส้เดือนก็จะแห้ง มันก็มีผลกับจุลินทรีย์ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาขี้วัว bedding เนี่ยที่เราแช่เสร็จแล้วเนี่ยมาวางสมมุติเราจะมาวางไว้ตรงนี้ วางไว้ตรงนี้เลย แล้วตัวอ่อนเขาก็จะขึ้นมาอยู่บน bedding แต่ข้างบนเราก็จะเอากระสอบคลุมไว้ เราก็จะมาเปิดดูบ้าง ถ้า bedding มันแห้งมากเราก็มาดูว่ามีตัวอ่อนขึ้นมาหรือยังอะไรเงี้ย 2-3 วันก็ได้ค่ะ ก็ต้องคอยควบคุมความชื้น ถ้ามันแห้งมากเราก็จะมาดูว่าควรเก็บใส่กระสอบหรือยัง บางทีถ้ายังไม่มีออเดอร์เป็นกิโลเป็นขายปลีกเราก็จะแพ็คใส่กระสอบไว้ก่อน หรือไม่เราก็จะเอาไปหมักปุ๋ย หมักใบไม้ หมักแกบ เป็นวัตถุดิบอย่างอื่นเพื่อให้ขายได้ทุกรูปแบบอะค่ะ ไม่จำเป็นเราทำฟาร์มไส้เดือน เราไม่จำเป็นต้องขายปุ๋ยมูลไส้เดือนอย่างเดียว เราขายได้หลายอย่าง อยู่ที่เราพลิกแพลงแล้วก็ทำนะคะ สู้ๆกันนะคะทุกคน ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ นี่เป็นคลิปแรกนะ แค่อยากจะมาแบ่งปัน เดี๋ยวคลิปต่อไปจะทำให้ดีกว่านี้ จะทำให้ดีขึ้นนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ